พฤติกรรมก็ดีทุกอย่าง อาหารการกินก็ดีทุกอย่าง ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ และเป็นโรคไตเรื้อรังหรือเป็นโรคไตหนักได้ยังไง คุณครูก็เลยเอานะหมึกมาใส่เข็มฉีดยา และเติมเข้าไปในไตครับพอใส่เข้าไปนะฮะแล้วก็ส่องกล้องจุลทรรศน์ดูนะฮะข้างในของไตเนี่ยกลายเป็นเม็ดๆๆๆแบบนี้นะครับนี่คือการประกาศระดับโลก ซึ่งการรักษาหรือการป้องกันเนี่ยโคตรง่ายเลย แต่คน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ไม่รู้เรื่องนี้ฟูจิครับ ดูนี่ครับ อันนี้คืออะไร ใครรู้บ้างสำคัญกับร่างกายคุณ ใช่ครับ นี่คือไต คำถามไตมีหน้าที่อะไรครับ มีหน้าที่กรองสิ่งสกปรกออกครับ และถ้าไตทำงานไม่ดีมันจะเกี่ยวข้องกับอัลไซเมอร์ นี่เห็นไหมครับ มีโอกาสเป็นอัลไซเมอร์ หนึ่งจุดเจ็ด ถึง สองจุดหก เท่า และนี่ครับ นี่เขียนว่า สาม เท่าของการเป็นโรคสมองอุดตัน และหัวใจอุดตัน นี่คือการประกาศระดับโลกนะฮะว่าคนเป็นโรคไตเยอะขึ้น เป็นภัยเงียบ ซึ่งการรักษาหรือการป้องกันเนี่ยโคตรง่ายเลย แต่คน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ไม่รู้เรื่องนี้สำคัญมากๆ แต่ถ้าคุณรู้มันจะง่ายมากในการรักษาหรือป้องกันเลยนะฮะ แต่ถ้าคนไม่รู้อย่างนี้ครับ นี่คือภาพอะไรครับ นี่คือภาพฟอกไต การไปฟอกไตนี้ครับ อาทิตย์หนึ่งจะต้องไป สาม ครั้ง วันเว้นวัน และไปทีต้องมีการฟอกไต สี่ถึงห้า ชั่วโมง เสียเงินเสียงบประมาณและอาจจะไม่มีรายได้ เพราะคุณต้องไปฟอกไต และที่น่าสนใจคือไม่ได้สูบบุหรี่ ไม่ได้กินของเค็ม ไม่ได้กินอาหารที่ผิดปกติ แต่อยู่ที่พฤติกรรมอะไรบางอย่าง ที่เราทำโดยไม่รู้ตัว และวิธีการแก้มันง่ายนิดเดียว แต่เพียงแต่เราไม่รู้เท่านั้น เพื่อนๆต้องดูให้จบครับ แล้ววันนี้มีศาสตราจารย์มาช่วยให้ความรู้เราสองคน คนที่หนึ่งคือคุณคาจิวาระนาโอกิ ซึ่งเป็นศาสตราจารย์เกี่ยวกับเรื่องโรคไต สมาคมโรคไตแห่งประเทศญี่ปุ่นครับ และอีกคนหนึ่งคือศาสตราจารย์ริชาร์ดจอห์นสันแห่งมหาวิทยาลัยโคโลราโดมาให้ความรู้เราครับ ท่านก็ย้ำบอกมาว่านะฮะใน สิบ ปีนี้มีคนเป็นโรคไตเพิ่มขึ้นมหาศาล ไม่ได้มาจากการกินเค็ม แต่อยู่ที่พฤติกรรมอย่างหนึ่ง แปลกใจก็เลยไปวิจัยประเทศประเทศหนึ่ง ซึ่งเป็นประเทศที่หมู่บ้านนั้นเป็นหมู่บ้านที่คนเป็นโรคไตกันทั้งหมู่บ้าน นั่นคือประเทศเอลซัลวาดอร์ ท่านก็เลยให้ทีมงานของญี่ปุ่น ไปที่ประเทศเอลซัลวาดอร์ และไปหมู่บ้านบาโฮลมปาวิลเลจเป็นหมู่บ้านที่คนเป็นโรคไตเยอะมาก นี่เขียนว่าอะไรครับ มีคนเป็นโรคไตมากกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยสิบเท่า ก็เลยไปดูว่าเพราะอะไร เข้ามาที่หมู่บ้านนะครับ ก็มาถามชาวบ้านครับ ใครเป็นโรคไตบ้างนะทุกคนยกมือหมดเลย ทุกคนนะตกใจไหมเป็นหนุ่มเป็นสาวฉกรรจ์ทำไมเป็นโรคไต โดยเฉพาะในหมู่บ้านนะครับจะมีพี่น้องอยู่สามคนนะสามคนนี้เป็นโรคไตหมดเลย โดยเฉพาะนะครับดูนะครับเปิดท้องมาบอกว่าต้องไปฟอกไตสองวันครั้งก็คือวันเว้นวันเลย ก็เลยมาดูครับว่าเขากินอะไรกัน ก็มีการเอาคล้ายๆกับขนมปังมาปิ้งนะฮะแล้วก็มาผัดกับถั่ว ทั้งเจ้าหน้าที่ก็เลยมาตรวจเอาเครื่องตรวจเกลือมาดูว่ามันเค็มขนาดไหน ข้าวที่ว่านี่ดูนะฮะนี่เขียนว่าอะไรครับ ในหนึ่งมื้อนะครับมีเกลืออยู่นะครับมีความเค็มอยู่เนี่ยนะประมาณ หนึ่งจุดสี่ กรัม แล้ว หนึ่งจุดสี่ กรัมคูณ สาม ก็เท่ากับ สี่จุดสอง กรัม ความเค็มไม่เค็มครับ ดูครับว่าที่กำหนดไว้ของกรมอนามัยโลกบอกว่าไม่ควรกินเค็มเกิน ห้า กรัม แต่หมู่บ้านนี้ครับกินเค็มแค่ สี่จุดสอง กรัมเท่านั้นไม่ได้ถือว่ากินเยอะครับ เอ้าแต่นี่ไม่ได้กินเค็มทำไมถึงเป็นโรคไตแบบเรื้อรังและเป็นโรคไตอย่าง หนักเลยเพราะอะไรครับมาดูต่อครับพี่น้องสามคนนี้ครับดูฮะความดันสูงหรือเปล่าทางองค์การอนามัยโลกมีการกำหนดว่าความดันสูงบนเนี่ยห้ามเกินหนึ่งร้อยสี่สิบล่างห้ามเกินเก้าสิบดูครับว่าทั้งสามคนนี้ความดันก็ไม่สูงอีกเอ้าแล้วเป็นโรคไตเรื้อรังได้ยังไงก็มาถามต่อว่าคุณสูบบุหรี่เยอะหรือเปล่าทางคุณพี่ทั้งครอบครัวบอกว่าครอบครัวเราคุณพ่อคุณแม่ดุนะก็จะไม่มีการสูบบุหรี่ไม่มีการกินเหล้าอย่างแน่นอนครับก็แข็งแรงอยู่แล้วทำไมถึงเป็นโรคไตขนาดนั้นก็เลยมาดูพฤติกรรมการใช้ชีวิตต่อครับทางครอบครัวนี้เขาทำอะไรครับทำเกษตรกรครับเกษตรกรเกี่ยวกับเรื่องข้าวโพดครับมีการปอกข้าวโพดไปเก็บข้าวโพดทำงานวันละแปดชั่วโมงครับคุณอาจจะคิดว่ามาจากยาฆ่าแมลงหรือมาจากสารเคมีใช่ไหมครับเบอร์ผิดครับ พฤติกรรมก็ดีทุกอย่างอาหารการกินก็ดีทุกอย่างไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่และเป็นโรคไตเรื้อรังหรือเป็นโรคไตหนักได้ยังไงงงไหมครับปรากฏว่าครับนี่ฮะมาดูอุณหภูมิครับ สี่สิบเอ็ดจุดสองเก้า องศาความร้อนก็พอๆกับบ้านเราความร้อนมันเกี่ยวข้องครับความร้อนมันเกี่ยวข้องอะไรเหรอปรากฏว่าพอดูพฤติกรรมการใช้ชีวิตของหมู่บ้านนี้ครับเขาบอกว่าหลังจากทำงานทุกวันเนี่ยรู้สึกป่วยไม่สบายมากเลยนะทางคุณหมอนักวิจัยก็มาดูต่อว่าเพราะอะไรคำตอบคือน้ำครับใช่ครับเขากินน้ำไม่พอครับคุณหมออธิบายว่าการขาดน้ำนะฮะจะทำให้เราเป็นโรคไตครับหลังนั้นนะก็มีการสอนให้หมู่บ้านเนี่ยได้กินน้ำกินน้ำมากขึ้นกินน้ำมากขึ้นครับทำให้การเป็นโรคไตลดลงครับเพื่อนๆฟังแล้วรู้สึกไงโอ้โถเอ้ยการกินน้ำป้องกันโรคไตป้องกันการเป็นไตเรื้อรังก็มีคำถามอีกว่าทำไมกินน้ำแล้วลดการเป็นโรคไตดูต่อครับก็มาที่ม.ปลายแห่งหนึ่งในจังหวัดคุมาโมโตะของญี่ปุ่นนะครับเด็กๆก็จะมีการทดลองการเอาไตของหมูเนี่ยนะฮะมาทดลองครับแล้วเขาก็บอกอีกครับว่าไตของหมูเนี่ยนะฮะจะมีความหนักประมาณ สี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมมีความหนักพอๆกับมนุษย์ก็เลยเอาไตของหมูเนี่ยมาทดลองดูคุณครูก็เลยเอาน้ำหมึกมาใส่เข็มฉีดยาและเติมเข้าไปในไตครับพอใส่เข้าไปนะฮะแล้วก็ส่องกล้องจุลทรรศน์ดูนะฮะข้างในของไตเนี่ยกลายเป็นเม็ดเม็ดเม็ดแบบนี้นะครับในไตนะฮะจะมีเม็ดเม็ดเม็ดแบบนี้เป็นเม็ดเชือกนะครับเอาไว้กรองนะสิ่งสกปรกออกเนี่ยมีอยู่เป็นจุดๆๆๆแบบนี้นะฮะเป็นล้านชิ้นสำหรับคนที่มีไตที่ไม่แข็งแรงเนี่ยไอ้ตัวจุดๆๆเนี่ยตัวกรองจะอ่อนแอนะครับระบบการกรองไตครับเป็นอย่างนี้ฮะก็คือการเข้ามาแบบนี้ฮะก็จะแยกสิ่งสกปรกกับน้ำออกไปครับเมื่อไตไม่ทำงานนะฮะก็จะกรองสิ่งสกปรกออกไม่ได้และตอนที่ไตไม่แข็งแรงจะมีออกซิเจนในไตน้อยอันนี้ดูกราฟนะฮะคำถามในอวัยวะสี่อย่างนี้อะไรต้องการออกซิเจนเยอะที่สุดครับหนึ่งปอดสองไต สามสมอง สี่ตับ อันไหนเยอะสุดครับ คำตอบคือปอดและไตต้องการออกซิเจนพอๆกันครับเพราะนั้นถ้าไตทำงานไม่ดีจะทำให้ออกซิเจนไปอยู่ที่ไตไม่พอครับนี่ครับนี่คือการตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ ก็คือการสตาฟเนี่ยไม่ให้กินน้ำพอไม่กินน้ำแล้วไปดู เอ็ม อาร์ ไอ ปรากฏว่านะนี่คือภาพของการเอ็กซเรย์ของไตถ้าไม่กินน้ำนี่ครับออกซิเจนเนี่ยมีแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ากินน้ำจะมีออกซิเจน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะต่างกันเลยสรุปครับเพื่อนๆเราเป็นโรคไตหนึ่งในนั้นก็คือการกินเค็มแต่สองคนส่วนใหญ่ไม่รู้ก็คือการขาดน้ำเมื่อขาดน้ำเป็นโรคไตเรื้อรังแล้วเราต้องฟอกไตและทำให้เราเป็นโรคต่างๆมากมายเราไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเราควรจะกินน้ำโดยเฉพาะประเทศไทยเป็นประเทศที่ร้อนตลอดปีแล้วเรากินน้ำกันอยู่หรือเปล่าโดยเฉพาะคนชราคนที่สูงอายุเราไม่รู้สึกหิวน้ำนี่คือปัญหาสำคัญเมื่อเราไม่รู้สึกหิวน้ำเราจะเป็นโรคไต นี่คุณหมอเตือนเลยนะครับว่าคุณจะต้องกินน้ำก่อนที่จะรู้สึกหิวน้ำถ้าคุณรู้สึกหิวน้ำนั่นคือร่างกายขาดน้ำแล้ว คุณต้องกินน้ำก่อนที่จะหิวน้ำครับโรคไตนี้ส่งผลให้เกิดโรคอะไรบ้างจำได้ไหมถ้าคุณจำไม่ได้ลองย้อนกลับไปดู ส่งผลให้เกิดโรคร้ายต่างๆ มากมาย และนี่เป็นการเตือนระดับประเทศระดับโลกให้คุณกินน้ำเพราะน้ำจะส่งผลทำให้เราเป็นโรคไตหรือไม่นี่คือสิ่งสำคัญ แน่นอนครับการกินเค็มไม่ดีต่อไต แต่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าฉันลดการกินเค็ม แต่ยังมีโอกาสเป็นโรคไต คิดดูว่ามันสำคัญขนาดไหนครับโรคไตไม่ได้มาจากการกินเค็มอย่างเดียวมาจากการกินน้ำแต่ถ้าคุณบอกว่ามาจากการกินน้ำเฉยๆไม่ดูคลิปนี้ก็ไม่มีใครที่จะลงมือเปลี่ยนพฤติกรรมในการกินน้ำถึงจะต้องมีเรื่องราวมี story เล่าให้เพื่อนๆฟังว่าอ๋อ มันเป็นอย่างนี้ถึงจะสนใจในการเปลี่ยนพฤติกรรมในการกินน้ำถูกไหมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็ฝากแชร์ให้กับคนรักของคุณด้วยครับ คนไทยประชาชนไทยต่อไปจะได้เป็นโรคไตน้อยลง หรือไม่เป็นโรคไตได้จะดีมากๆเลยสำหรับปัจจุบันนี้คุณอยากรู้ตัวคุณเองไหมว่าไตของคุณมีสมรรถภาพเท่าไหร่ มีค่าของไตเยอะหรือน้อยยังไง วิธีการดูนี่คือตารางไตเมื่อเทียบจากอายุกับความสามารถของไต นี่คือของผู้หญิงและนี่คือของผู้ชาย แล้วมาเทียบดูว่านะครับถ้าเป็นสีขาวเนี่ยก็จะแข็งแรงนะครับวิธีการเช็ควิธีการตรวจดูว่าไตของคุณแข็งแรงอยู่หรืออ่อนแอนะครับวิธีการดู เพราะว่าคนที่เป็นโรคไตแล้วอยู่ในกลุ่มสีส้มหรือสีแดงหรือสีเหลืองเนี่ยฮะกินน้ำเยอะเกินไปมีปัญหา เคยรู้ไหมครับพูดใหม่นะคนที่เป็นโรคไตเรื้อรังโดยไม่รู้ตัวเนี่ยกินน้ำเยอะไปมีปัญหาทำให้ไตพังมากกว่าเดิมใครเคยรู้เรื่องนี้บ้างไตคือภัยเงียบที่เราไม่รู้ตัวครับคุณเคยรู้ไหมคุณอยู่ในระดับไหนบ้างครับวิธีการดูค่าไตมีอยู่สองอย่างหนึ่งคือดู อี จี เอฟ อาร์ และอันที่สองคือการดูตัวที่มีชื่อว่าครีเอตินินแต่ส่วนใหญ่บางทีไม่มีค่าของ อี จี เอฟ อาร์ มีแค่ของครีเอตินินเฉยๆวิธีการคำนวณเป็นยังไงครับจะมีการอธิบายให้กับเพื่อนๆให้ละเอียดกว่านี้นะถ้าเพื่อนๆสนใจให้แอดมาที่ตรงนี้ถ้าไม่แอดมาตรงนี้ขออนุญาตไม่ตอบแล้วเราบอกว่าขอวิดีโอฟรีเกี่ยวกับเรื่องวิธีการคำนวณค่าไตก็จะให้คลิปวิดีโอที่มันเจาะลึกกว่านี้เพราะว่าถ้าผมอธิบายลึกเกินไปบางทีคนไม่อยากดูไม่สนใจสำหรับคนที่อยากสนใจมากกว่านี้ก็คือแอดเข้ามาแล้วก็ขอคลิปแบบนี้และนอกนั้นแล้วถ้าเพื่อนๆสนใจในวิดีโอที่ผมนำข้อมูลมาจากต่างประเทศมาจากหมอต่างประเทศมาจากนักวิจัยต่างประเทศ
เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปของผมทุกคลิปนะครับ ให้กดติดตาม สอง ให้กดทั้งหมดทุกครั้งเพื่อนๆก็จะเห็นคลิปของฟูจิในการ on air ทุกครั้งครับ
แต่ถ้ากดติดตามเฉยๆจะทำให้บางทีอาจจะไม่เห็นครับแล้วเจอกันครับ